ทั้งไลฟ์สดทั้ง record ไปด้วยนี่นะฮะ จงหาค่าของ สิบ ดอกจันยี่สิบ วงเล็บปิด แล้วก็ดอกจันเท่าไหร่ครับ สามสิบค่ะ ถ้า A ดอกจัน B เนี่ย มันไปเท่ากับหนึ่งส่วน A บวกหนึ่งส่วน B หาด้วยเลขเลยครับสอง นักเรียนนะไอ้ดอกจันดอกจันดอกจันเนี่ยครูไม่อ่านว่าดอกจันก็ได้ครูอ่านว่า operation ได้ไหมได้สิบ operation ยี่สิบแล้วก็ operation สามสิบ ถ้า A operation B เกิดจากหนึ่งส่วน A บวกหนึ่งส่วน B หาด้วยเลขเลยครับสองไม่ได้ถามจริง ตอนนี้เธอไปหาอะไรก่อนเธอไปหาอะไรก่อน เลิศมากในเล็บก่อนเนี่ยนะเธออย่าลืมนะอันนี้สำคัญมากเนี่ย เธอต้องดูตรงนี้เป็นหลักครับ โจทย์ว่ายังไงเธอต้องดูตามนี้เป็นหลัก อ้าว อ่านักเรียนดูนะครับดูนะครับ นี่เพราะฉะนั้นเธอจะต้องไปหาอะไรก่อนนักเรียนนะ สิบดอกจันยี่สิบก่อนหรือเขาเรียกว่าสิบ operation เท่าไหร่ครับยี่สิบค่ะ โอเคไหมฮะ นักเรียนฮะ นักเรียนดูข้อนี้นะครับเรียนดูนะครับ สิบ ดอกจันยี่สิบหรือสิบ operation ยี่สิบนักเรียนนะเธอต้องดูตามนี้ โอเคไหมฮะ งั้นคุณจะเริ่มนะฮะ สิบ ดอกจันยี่สิบเรียนแบบนี้ฮะเรียนแบบนี้ ก็จะกลายเป็นอะไรฮะเรียนนะหนึ่งส่วนอะไรเอ่ย หนึ่งส่วนอะไร สิบ แหม A operation B ได้กับหนึ่งส่วน A บวกหนึ่งส่วน B เรื่องสองมาจากไหน ทั้งหมดหาได้เลขสอง แล้วก็บวกกับหนึ่งส่วน B แต่เหตุการณ์นี้ B คือเลขอะไรครับ ยี่สิบใช่ไหมฮะได้เท่าไหร่วงเล็บแล้วหาได้เลขอะไรครับ สองโอไม่โอ เรียนนะฮะโอปุ๊บเรียนนะฮะครูขอเลี่ยงค่ะ สิบกับยี่สิบถือว่าคอรนอเท่าไหร่ครับ ยี่สิบดูนะฮะเอาสิบหารยี่สิบเท่าไหร่ สองคูณหนึ่งได้สองบวกหนึ่งครับเก็บไว้ครับผม ทั้งหมดหาได้เลขอะไรครับ สองครับเพราะฉะนั้นมันก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับเนี่ยนะ สามส่วนยี่สิบหาร สองเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน คูณหนึ่งส่วนสองออกมาได้เป็นเศษส่วนคูณกันจับเศษคูณเศษจับส่วนคูณส่วนได้เป็น สามส่วน สี่สิบเก็บไว้ค่ะเนี่ยนะอันนี้คืออะไรอันนี้คือสิบ operation ยี่สิบหรืออ่านว่าสิบดอกจันยี่สิบครับ เลยนะต่อไป ต่อไปเธอหาอะไรอีกนี่เธอดูนี่ โจทย์ถามหาตัวนี้ใช่ไหมล่ะใช่ไหมฮะอีวงเล็บเนี่ยมันคือสามส่วนสี่สิบใช่ไหมฮะ มันคือสามสิบส่วนสี่สิบแล้วเอา operation สามสิบเพราะฉะนั้นสิบ over operation ยี่สิบเนี่ยนะครูพูดสองแบบให้เธอฟังนะ สิบ operation ยี่สิบคือสิบดอกจันยี่สิบเราหามาแล้วไงมันคือเท่าไหร่ครับ สามส่วนสี่สิบโอเคไหมฮะ แล้วก็เอาไป operation กับอะไรอีก สามสิบเนี่ยนะเธอก็เรียนแบบเนี่ย เพราะฉะนั้นเหตุการณ์นี้ถามว่า A คืออะไร A คืออะไรครับ สามส่วนสี่สิบ B คืออะไร สามสิบเธอจะตอบผิดนะหนึ่ง เขียนหนึ่งค่ะ เอาครูขอขยับมาเขียนข้างบนอีก หนึ่งเขียนหนึ่ง เขียนนี่ก็ได้อ่ะหนึ่งเขียนหนึ่ง ส่วน A แต่ A คืออะไร A คืออะไร พูดที่หมด สามส่วนสี่สิบก็คือสามส่วน สี่สิบบวกกับหนึ่งส่วน B แต่ B คืออะไรครับ สามสิบใช่ไหมปิดไว้ หาด้วยเลขอะไรครับสอง เนี่ยนะครูขอขยับมาด้านนี้นะครับเนี่ยโอเคไหมฮะเดี๋ยวคนที่ดูออนไลน์อยู่ภาพครูจะบัง เนี่ยนะหนึ่งหารด้วยสามส่วนสี่สิบเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน เพราะฉะนั้นกลายเป็นเท่าไหร่ครับค่ะ หนึ่งส่วนสามส่วนสี่สิบกลายเป็นเท่าไหร่ครับ นักเรียนครูไลฟ์สดอยู่นะฮะอัดคลิปด้วยนะ หนึ่งหารด้วยสามส่วนสี่สิบเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนสุดท้ายมาตรงนี้คือเท่าไหร่ครับ เออสี่สิบส่วนสามเนี่ยนะอย่าไปงง มันมีส่วนอะไรให้เธองงเลยใช่ไหมฮะ หนึ่งหารด้วยสามส่วนสี่สิบเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน สุดท้ายตัวนี้คือสี่ส่วนสามแล้วบวกกับหนึ่งส่วน สามสิบได้เท่าไรหารด้วยเลขอะไรครับสอง นี่นะฮะอีตาเนี่ยสามกับสามสิบเท่ากับคนนอเท่าไหร่ สามสิบ สามสิบใช่ไหม คนนอคือสามสิบค่ะ เอาสามหารสามสิบเท่าไหร่ สิบคูณสี่สิบได้ สี่ร้อย บวกสามสิบหารสามสิบได้ คูณหนึ่งได้หนึ่งได้เท่าไหร่ทั้งหมดหารได้เลยครับสอง สับเศษออกมาเธอ คือครูบอกคณิตศาสตร์ง่ายมากไง คือเป็นสี่ร้อยเอ็ดหารด้วย สามสิบเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนอันนี้มันคือสองส่วนหนึ่งอ่ะ ก็คูณด้วยอะไรครับ หนึ่งส่วนสองค่ะ สุดท้ายมาเนี่ยมันคือเท่าไหร่ครับ สี่ร้อยเอ็ดส่วนด้วยเท่าไหร่ครับหกสิบ answer ครับ ตอบสี่ร้อยเอ็ดส่วนด้วยหกสิบครับ ต่อไป เนี่ยนะบางข้อที่คุณอยากรวบรัดมากเลยนะครับเนี่ยไม่เป็นไรฮะ จดทันไหม เรียนนะฮะครูบอกไปก่อนนะมันง่ายนะคะมันง่ายมากนะครับ ข้อนี้ยิ่งง่ายที่จะโชว์ให้เธอดูต่อไปนี้เนี่ย นะฮะ เอาละ เป็นค่ะ ค่ะโอเคเป็นเศษส่วนซ้อนทางเรียน ข้อถัดไป อยากเรียนวันอาทิตย์มาเรียนได้เลยค่ะ โอ้ สวยมากเมื่อกี้เธอบอกสวยเหมือนเลยนะมิสอะไรนะ เออเอามิสเขามิสมิสนะคุณสมโภชค่ะ อยากเปิดแมสมากเลย ถ้าเปิดก็ยิ่งจะสวยค่ะ อยากให้ลูกหลานเก่งมาเรียนนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า สาม สาม เจ็ดที่นี้ในในที่ดูออนไลน์อยู่นะฮะภาพครูบังนิดเดียวค่ะบังที่ answer ค่ะ โอเค ใครเจอพิเศษยกมือขึ้น ลำธาร ข้อนี้เราก็ถูกใช่ไหม เลิศ เลิศกว่านั้นอีกคือข้อนี้ครับผม นี่ จงหาค่าของ a ลบ c ครับ a ลบ c ฮะ a ลบ c กำหนดให้ a เท่ากับหนึ่งบวกหนึ่งส่วนหนึ่งบวกหนึ่งตามนี้ และ c เท่ากับหนึ่งส่วนหนึ่งบวกหนึ่งส่วนอะไรตามนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะโจทย์ถามมา a ลบ c หน้าที่ของเธอตอนนี้เธอต้องหาอะไรก่อน เออหา a กับอะไรครับ c ก่อนไอ a ลบ c ไม่ใช่ปัญหานะเธอหาแป๊บเดียวเอง ปัญหาเธอหา a กับ c ให้ได้ นะฮะ ตัดภาพมาที่นี่ หา a ก่อนค่ะ ครูจะหา a ก่อน ครูขอขยับมานะครับครูขอขยับมา หา a ก่อนนักเรียนครับ ในการหา a ก่อนเนี่ย ครูขอขยับมานะฮะเธอไม่เธอไม่ต้องงงนะ จะขยับไปไหนไปซ้ายไปขวาได้หมดนะคะ อ่ะ ขอขยับมาอย่าลืมโจทย์ถามหาอะไรฮะ a ลบ c นักเรียนฮะ ถ้าเจอโจทย์อย่างเงี้ยเธอทำที่ไหนก่อน ทำไหนก่อน ทำล่างสุดก่อนคือตรงนี้ค่ะ ใช่ไหมฮะ เลยนะจ้องดูให้ดีจ้องดูให้ดี เธอรู้ไหมเลขหนึ่งตัวนี้คุณเขียนว่าอะไร สองส่วนสองค่ะ อีทีนี้มันคือสองส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสอง เศษส่วนจะบวกลบกันได้ส่วนเท่ากัน ก็กลายเป็นส่วนเท่ากันแล้วฮะเป็นสามส่วนสองค่ะ อะไรนะตรงนี้คือสามส่วนสองมาดูนะ อันนี้ก็จะกลายเป็นหนึ่ง ส่วนนะฮะ สามส่วนสองนะเธอลองรวบรัดสิ เธอลองรวบรัดครับตรงนี้ฮะหัวรวบรัดนะฮะ เรียนเวลาเรียนคิดเองมันเองนะ มันคือหนึ่งส่วน สามส่วนสองเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนถามว่าตรงนี้คืออะไรนี่ สองส่วนสามค่ะโอเคไหมนักเรียนนะสรุปตรงนี้มันคือสองส่วนสาม บวกด้วยเลขอะไรเนี่ยบวกด้วยเลขอะไรเนี่ย คำว่าหนึ่งถูกไหมครูเขียนว่าอะไร สามส่วนสามค่ะ ส่วนเท่ากันแล้วค่ะคือเลขสาม สามบวกสองนี่เป็นห้าก็เป็นห้าส่วนเท่าไหร่ครับหกแล้วนี่อย่ากระพริบสายตานะ ไอ้ห้าส่วนเท่าไหร่ครับ สามค่ะแม้เรียนครูเขียนผิดเธอบอกแน่ ส่วนเลขสามห้าส่วนสามเรียนดูนะฮะ คุณถามจริงทั้งงงไหม เสร็จฮะ นี่นี่ไปช้าสุดเลยนะเนี่ย ทำจากตัวนี้ ได้สามส่วนสอง ขยับไปข้างบน ก็คืออะไรฮะสองส่วนสามขยับอ้อมมาตรงนี้ เนี่ยสรุปตรงนี้เนี่ย สรุปอินเตอร์นี้ทั้งหมดได้เลยนะ เราได้ห้าส่วนสามใช่ไหมฮะนักเรียนนะมันจะกลายเป็นหนึ่งส่วนห้าส่วนสามงั้นแท้ที่จริงคืออะไรล่ะ อ๋อ A เขียน A ก่อนนะฮะบวก หนึ่งโทษ A เขียน A หนึ่ง บวกเนี่ยนะฮะถ้าดูอันนี้คือหนึ่งส่วนทั้งหมดคืออะไรฮะห้าส่วนสามส่วนห้าคือเลขอะไรครับ หนึ่งส่วนห้าส่วนสามเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนสุดท้ายคืออะไรครับ สามส่วนห้า งั้นเลขหนึ่งตัวนี้ถ้าเดาซิครูจะเขียนว่าเลขอะไร เออห้าส่วนห้าบวกสามส่วนห้าส่วนเหมือนกันแล้วคือเลขห้าครับ ห้าบวกสามเท่าไหร่ครับแปดเพราะฉะนั้นสรุปข้อนี้ A เท่ากับ แปดส่วนห้างงไม่งง อ๋อเนี่ยนะ ทำจากข้างล่างสุดล่างอีตัวนี้ได้สามส่วนสอง หนึ่งส่วนสามส่วนสองก็กลายเป็นสองส่วนสาม ก็กลายเป็นหนึ่งบวกสองส่วนสาม ได้เท่าไหร่ เอาไปหาเลขหนึ่งสรุป A คือแปดส่วนห้านักเรียนจำให้ดีนะทำล่างสุดก่อน ต่อไป พอมาตรงนี้นักเรียนฮะ นักเรียนถามจริงนี่คือคือคือเลขอะไรเนี่ยหนึ่งจุดห้าคืออะไรเนี่ย หนึ่งจุดห้าคืออะไร เราบอกไปเศษส่วนสิ หนึ่งจุดห้าทำเป็นเศษเกินสิคืออะไรฮะ โอ้โหเนี่ยฮะ หนึ่งจุดห้าก็คือเท่าไหร่ครับสามส่วนสองใช่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันคือสามส่วนสองค่ะ บวกค่ะเลขหนึ่งตัวนี้ถ้าเดาซิเขียนว่าอะไร สองส่วนสองคือจะให้ส่วนเท่ากันอ่ะ สุดท้ายข้างล่างนี่คือห้าส่วนเท่าไหร่ครับ ห้าส่วนสองใช่ไม่ใช่ มันก็กลายเป็นหนึ่งส่วนห้าส่วนสองเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนเธอจะพบว่างั้นตัวบนคืออะไรครับ เออสองส่วนห้าที่เนี่ยคือมันไม่มีอะไรยากเลยค่ะเรียน มาข้างล่างข้างล่างนะข้างล่างก่อนนะ หนึ่งลบศูนย์จุดห้าได้อะไร หนึ่งส่วนสองนักเรียนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนใจเย็น หนึ่งลบศูนย์จุดห้าได้เท่าไหร่ก็คือศูนย์จุดห้า ไอ้ศูนย์จุดห้าคืออะไรครับ หนึ่งส่วนสอง หนึ่งหารหนึ่งส่วนสองสุดท้ายตัวข้างล่างนี่คือเลขอะไรนะ คือเลขอะไรครับ อ้าว นักเรียนคะ หนึ่งลบศูนย์จุดห้าได้เท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดห้า คือว่าศูนย์จุดห้าก็คือหนึ่งส่วนสอง สุดท้ายก็กลายเป็นหนึ่งหารหนึ่งส่วนสองสุดท้ายมาได้เป็นเลขอะไร สองงั้นสรุปว่า c ของเธอแท้ที่จริงคือสองส่วนห้าหารด้วย สองคำว่าสองคือส่วนเท่าไหร่ครับหนึ่งเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน สองส่วนห้าคูณหนึ่งส่วนสองสองตัดสองเพราะฉะนั้น c คืออะไรครับ c คือหนึ่งส่วนห้าค่ะเห็นไหมนี่มันง่ายไงเธอ โจทย์ถามหาอะไร โจทย์ถามหาง่ายมากเลยอะโจทย์ถามหาอะไรครับ a ลบ c ไง a คืออะไรครับแปดส่วนห้า ลบ c คือหนึ่งส่วนห้า ออกมาได้อะไร เจ็ดส่วนห้าแต่ว่าเรียนนะปรากฏ answer ถูกต้องแล้วเจ็ดส่วนห้า นักเรียนนะเจ็ดส่วนห้าเป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุดแต่ถ้าไม่มีตัวเลือกปรากฏว่าเธอทำเป็นเจ็ดส่วนห้ามันไม่มีตัวเลือก ไม่มีตัวเลือกครั้งเลยนะฟังให้ดีนะข้อนี้ตอบเจ็ดส่วนห้าถูกต้องที่สุดโอเคไหม แต่เมื่อไม่มีตัวเลขเลือกเธอลองเอาสองคูณเศษและส่วนสิ สองคูณเจ็ดได้สิบสี่ สองคูณห้าได้สิบเพราะฉะนั้นพอเราทำเอาสองคูณเศษและส่วน มันคือสิบสี่ส่วนสิบไปเจอตัวเลือกพอดี เหนือเข้าใจไหมครับ ไม่ได้นะก็แค่นี้แหละง่ายไหมครับ ง่ายมากครูบอกไว้ก่อนนะคำตอบที่ถูกต้องคือเจ็ดส่วนห้านะฮะ แต่ไม่มีตัวเลือกก็เลยเราเอาสองคูณที่เศษและส่วนก็ได้เป็นสิบสี่ส่วนสิบปรากฏว่าไปเจอตัวเลือกพอดี ถัดไป ขออีกนิดหนึ่งได้ไหมครับเรียน อีกนิดหนึ่งค่ะอีกนิดเดียวครับเรียนฮะง่ายๆค่ะ แป๊บเดียวจะไปอย่างไรฮะจะไปอย่างไรพร้อมหรือยัง อีกสองข้อเองค่ะ พร้อมค่ะเลยนะช่วยกันทำมาหากินค่ะ พร้อมแล้ว ใครโจทย์พิเศษยกมือขึ้น ไม่มีค่ะต่อครับอะไรนะข้อนี้ยิ่งง่ายเนี่ย ง่ายเวอร์เลยเธอคนนี้ใช่ไหมฮะ ถามว่าทำไมง่ายเวอร์วงกลมครับวงกลมครับ เขาบอกวงกลมรัศมีเท่าไหร่นะอ่า ผลต่าง คำว่าผลต่างเธอต้องมาทำอะไรกันลบกันผลต่างระหว่างอะไรสองเท่า ของความยาวเส้นรอบวง เลยนะปกติ ความยาวเส้นรอบวงมันคือเท่าไหร่ครับ มันคือสอง พาย อาร์ แต่เขาบอกนี่กี่เท่า คูณด้วยเลขอะไรครับสองเพราะฉะนั้นสุดท้ายตรงนี้คืออะไรครับสองสองเท่าไหร่ครับ สี่พาย r ผ่านได้ไหม ได้ นั่นเลยนะ ผลต่างระหว่างสองเท่าความยาวเส้นระบบกับกับสามเท่าตั้งใจฟังตั้งใจฟัง สามเท่าของอะไรสามเท่าก็คือเลขอะไรครับสามของอะไร ความยาวเส้นผ่าศูนย์กลางเลยนะเส้นผ่าศูนย์กลาง รัศมี R งั้นเส้นผ่าศูนย์กลางคือเท่าไหร่ สอง อาร์ เพราะฉะนั้นสามเท่า ของความยาวเส้นผ่าศูนย์กลางสุดท้ายมันคือเท่าไหร่ครับ หก อาร์ เข้าใจไหมฮะ ผลต่างสองอันนี้ ก็คือเอาสี่ พาย r ลบด้วย หก อาร์ โจทย์บอกชัดเจนว่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ สี่สิบ หกเลยนะโจทย์ข้อนี้สี่เขียนสี่เขากำหนดให้ใช้พายเท่ากับ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ครับ ก็คูณด้วย ยี่สิบสองส่วน เจ็ด คูณ r r รู้ไหม ไม่รู้เธอก็เขียน r งี้แหละ ลบด้วย หก อาร์ เท่ากับอะไรครับสี่สิบหกโอเคไหมฮะเรียนฮะเธอดูส่วนคือเลขเจ็ดค่ะ งั้นถ้าเกิดครูเอาเจ็ดคูณทั้งเศษและส่วนนี้ได้ไหม ได้ไม่ได้ ได้หรือไม่เช่นนั้นเธอดูนี่ เอาเขียนใหม่ฮะเรียนนะดูนี่ ถูกแล้วนะ R ครับ ลบด้วยหกคูณเอาเจ็ดคูณที่เศษและส่วนก็กลายเป็นเท่าไหร่ครับ กลายเป็นอะไรเอ่ยเอาเจ็ดคูณเศษและส่วนอันเนี้ย นั่นเลยนะไม่เห็นส่วนแสดงส่วนเลขอะไรหนึ่งเอาเจ็ดคูณข้างบนได้อะไรครับ สี่สิบสอง อาร์ ส่วนข้างล่างคืออะไรครับ เจ็ดสิครับนี่นะหก อาร์ ไม่เห็นส่วนส่วนคือหนึ่งเอาเจ็ดคูณที่เศษและส่วนเพราะครูเรียกเขาว่าคอรนอไงใช่ไหมและมันก็เท่ากับอะไรครับสี่สิบหก เขียนใหม่ค่ะ สี่คูณยี่สิบสองได้เป็นอะไรครับ ยากมากทาน แปดสิบแปด อาร์ ส่วนเจ็ดลบสี่สิบสอง อาร์ ส่วนเจ็ดเท่ากับสี่สิบหกครับ และนะส่วนเหมือนกันแล้วครับคือเลขเจ็ด แปดสิบแปด อาร์ ลบสี่สิบสอง สี่สิบสอง อาร์ ได้เลยครับ โอ้ แปดสิบแปด อาร์ ลบสี่สิบสอง อาร์ เท่าไหร่ คุณเลขสูตรเดินให้อัดคลิปเดินให้ สี่สิบหก อาร์ อย่าลืมนะส่วนเจ็ดนะฮะ เท่ากับอู้เลขเจ็ดสวยงามมากค่ะ เดี๋ยว เลขเจ็ดสวยงามมากเท่ากับสี่สิบหก เลยนะเราจะหา R ก่อนเพราะโจทย์หามา สอง อาร์ บวกหนึ่ง เตะเจ็ดขึ้นไปคูณก็กลายเป็นสี่สิบหก อาร์ เท่ากับสี่สิบหกคูณเจ็ดเลยนะบางคนตัดตั้งแต่ตอนแรกแล้วตัดชื่อ ตัดชื่อเพราะฉะนั้นเธอจะได้ R เท่าไหร่ครับ เออได้ R เท่ากับเจ็ดค่ะ ได้ R คือเจ็ด โอ้ยได้ R คือเจ็ดครับ แต่โจทย์ถามหาสอง R บวกหนึ่ง สองคือสอง R คือเลขอะไรครับ เจ็ดบวกหนึ่งเพราะฉะนั้นข้อนี้สองเจ็ด สิบสี่บวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่ครับ สิบห้า answer ค่ะขอต่ออีกข้อได้ไหมคะ ฮะเนี่ยในอีกข้อเดียวมันสั้นนิดเดียวเองแป๊บเดียวได้ไหม คุณจะพยายามเร็วที่สุดค่ะ นะฮะคุณจะพยายามเร็วที่สุดค่ะ ตอบสิบห้านะฮะโอ้เนี่ยนะที่ดูนักเรียนที่ดูออนไลน์ Facebook อยู่เนี่ย ภาพบังนิดนึงขอขยับก็ขยับขึ้น แม่ขยับแล้วครับโอเคนะคะ โอ้ยขยับขึ้นมาแล้วค่ะยังไม่ขึ้นมาอีกค่ะ ยังอีกค่ะ เอางี้ฟังเสียงเอาไปแล้วกัน โอเคไหมข้อนี้ตอบอะไรครับ สิบห้าเสียดายมาก บังไปนิดหนึ่ง พยายามจะไม่ให้บังบังยังบังจนได้อ่ะต่อไป ข้อนี้ ตอบเลย ตอบเลยลำธารตอบเลยครับ เลิศค่ะ อะไรนะฮะ ปัจจุบันมีคำว่าปัจจุบัน ปัจจุบัน อันนี้ปัจจุบันครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ปัจจุบันค่ะ มีคำว่าปัจจุบัน คือบอกปัจจุบัน A มีอายุยี่สิบสี่ปีอ่ายี่สิบสี่ฮะ เมื่อสี่ปีที่แล้วแสดงมีคำว่าเมื่อ สี่ปีที่แล้วตรงสื่อสวยไหม สวยมากนี่เป็น A นะนี่เป็น A นะ อ้าวปัจจุบันอายุยี่สิบสี่แสดงเมื่อยี่สิบปีที่แล้วอายุเท่าไหร่ครับ ยี่สิบเลิศมาก นั่นเลยนะฮะปรากฏว่าเมื่อสี่ปีที่แล้ว A เนี่ย มีอายุเป็น สองเท่า ของ อายุ B ในอีกสองปีข้างหน้าเรียนอายุ B ไม่รู้ฮะ สมมุติเลย สมมุติเลย B B นะฮะ เมื่อสี่ปีที่แล้ว B อายุ B งั้นปัจจุบัน B อายุเท่าไหร่ B บวกสี่ค่ะ ถามว่าทำไมอ่ะก็เมื่อสิบปีที่แล้วมาเป็นปัจจุบันอ่ะใช้เวลาสี่ปี แล้วมีคำว่าอะไรต่ออีก อีกสอง ปี ข้างหน้า งั้น นักเรียนให้เธอดู ปัจจุบันอายุ B บวกสี่งั้นอีกสองปีข้างหน้า B อายุเท่าไหร่ เดี๋ยวสิ นั่นแหละเมื่อสิบปีที่แล้ว B อายุ B ปัจจุบัน B อายุ B บวกสี่อีกสองปีข้างหน้าเท่ากับ B อายุเท่าไหร่ B บวกสี่แล้วบวกอะไรอีกก็เป็น B บวกเท่าไหร่ครับ บวกหกค่ะนักเรียนนะเขาบอกว่า เมื่อสี่ปีที่แล้ว A A อายุเท่าไหร่ครับ ยี่สิบเนี่ย A อายุยี่สิบเนี่ย เมื่อสิบปีที่แล้ว A มีอายุเป็นเป็นคือเท่ากับสองเท่าคือเลขสองของอายุ B ในอีกสองปีข้างหน้าอีกสองปีข้างหน้า B อายุอะไรครับ B บวกหกโอเคไหมครับเรียนนี่คือสมการ มันอยู่ที่สมการนี่ ยี่สิบเอาเรียนให้เดี๋ยวครับ ครูเอาสองหารตลอดได้ สองหารยี่สิบได้สิบสองหารด้านขวาได้ หนึ่งเพราะฉะนั้นได้เป็นอะไรครับ B บวกหกหา B เดียว เตะหกไปลบงั้นเธอจะได้ B เท่ากับเลขอะไรครับสี่ได้ B คือสี่เลยนะโจถามว่า ปัจจุบัน นะโจถามว่าปัจจุบันอายุของ A อายุของ A คือเท่าไหร่ครับยี่สิบสี่เนี่ย ต่างจากอายุของ B เท่าไหร่คือว่าปัจจุบัน B อายุเท่าไหร่ เออ B ก็ต้องอายุเป็น ปัจจุบันนั่นเลยนะดูนะฮะนิดเดียวปัจจุบันค่ะ A อายุเท่าไหร่ครับ ยี่สิบสี่ B อายุเท่าไหร่ครับ B คือเลขสี่ สี่บวกสี่ได้เป็นเท่าไหร่ครับแปดเพราะฉะนั้นอายุต่างกันเท่าไหร่ก็เป็นยี่สิบสี่ลบ แปดออกมาเท่าไหร่ครับ สิบหก answer ค่ะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ อ๋อนี่นะชี้ระเดกลับบ้านคือลืมมามาแน่ขอเก็บคืนก่อน เขียนชื่อเขียนชื่อเขียนชื่อระวังนี่ เดี๋ยวเรากลับบ้านเดี๋ยวลืมชื่อมาอีก เขียนชื่อติดค่ะระวังที่โต๊ะนี่ค่ะวางนี่เลย ขอบคุณที่ความร่วมมือครับ record เรียบร้อยแล้วค่ะ